ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
มาเก็บเบอร์รี่กับตากับยายค่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
สวัสดีทักทายค่ะ
สีสันสวยงาม
ก็เหมือนเดิมค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ก็คุณตาก็บอกเอ้าคุณตาเห็นเห็ดแกสงสัย
เปลี่ยนไปตามฤดูกา
บอกเธอไปเดินเลาะดูเห็ดไปฉันจะเก็บเบอร์รี่อีกเหมือนเดิมค่ะ เราต่อจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะ
และวันเวลา
พี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็จะไปสำรวจป่าเก็บธรรมชาติมาฝากพี่ๆน้องๆหลายๆบรรยากาศ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
เมื่อกี้คุณตาเห็นเห็ดดอกนี้แหละค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
มาลุ้นคุณตาด้วยกันค่ะพี่น้องจ๋าว่าคุณตาจะได้เบอร์รี่ไหมวันนี้
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
แกก็เดินตักของแกไปอย่างกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่า ตะข่ายของแกมันห่างเนาะแล้วทีนี้ ติดลูกมามั่ง ไม่ติดลูกมามั่ง แกก็ตักไปตักมาแต่ว่ามันก็ได้ของแกเด้เพราะว่าแกไม่ต้องก้มเนาะมันก็ไม่เจ็บเอว แกก็อาศัยเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าโคกนี้ป่านี้ค่ะ ป่าร้อยไร่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ <laughs> เป็นเขาหัวโล้นหรอพี่น้องเอ้ยไม่มีมารยาแล้วไม่มีมารยาก็คือว่าไม่มีเบอร์รี่แล้วค่ะ ไม่มีพวกหมากไม้ บ้านนี้หมากไม้เด้อเขาจะเรียกมารยาพี่น้องค่ะถ้าผลไม้เขาแกเรียกว่า
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
hedelmiä
และหลงรัก
นั่นแหละถ้า hedelmiä ก็
เรื่องราวผจญภัย
หลายหลายลูก
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ไปแล้วรถเราจอดอยู่นู้น ยายสนถึงบอกว่าป่านี่สวยมาก <laughs>
เข้าป่าเข้าใจ
ห่างจากบ้านมาก็10 กว่ากิโลแต่ก็
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
พอมาเที่ยวเล่นอยู่ค่ะพี่น้องๆค่ะเรามา
นด์ ดินแด
relax กันค่ะ ในช่วงนี้แล้วกันเนาะ
น
ว้าวเสียงอะไร
ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์
<laughs> เสียงกบคุณตาร้อง
ดินแดนแห่งรักงดงาม
<laughs> เสียงกบคุณตาร้องพี่น้อง <laughs> ไม่เกรงใจคนดูเลยเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาหาตากับยายนี่ ติดแดงบ่เนาะคลิปนี้พี่น้องเอ้ยพี่ยูเอ้ยยายไม่ตัดออกดอก <laughs> ยายติดแดงเด้อคุณตาไม่ได้ตั้งใจคุณตาคิดว่าไปไกลแล้วจะได้ยินไหมพี่น้องได้ยินไหม <laughs> กบคุณตาร้องพี่น้อง <laughs> โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปดูเล่นเด้อสองตายายนี่พี่น้อง ในหัวยังพี่น้อง ได้ยินเสียงยายสนหัวเรา โอ้ยเจ็บเสียนทองเอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง แกบอกกลับบ้านลมหมดแล้ว คุณตาบอกลมหมดแล้วอะไรวะ กลับบ้านหมดลมแล้วลมหมดแล้วแกบอก เดินจนหมดลมพี่น้อง คุณตาเอ้ยคุณตา ไปไปกลับบ้าน หมดลมแล้วว่าสัน มีตาชินาเดน กลับบ้านแล้วพี่น้อง แกถามว่าได้ยินเสียงฉันนะนี่ว่าสันว่าแกว่าคืออยู่ไกลโจนได้ยินนี่ ได้ยินไหมพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อแกว่าแค่อยู่ไกลเราเด้ฉันนึกว่าไม่ได้ยินว่าสันว่าไม่ได้ยินน้องเนาะพี่น้องเนาะ ยายสวนหัวเราะกลบหล่นเนาะพี่น้อง กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาชมเห็ดตะปูน้อยพี่น้อง อันนี้เห็ดตะปูเนาะ อยู่หน้าโรงพักยายสนเนี่ย เดี๋ยวรอยคุณตาเหยียบเละตุ่มเปะมดแกกลัวยายสนเอาไปกิน อันนี้เป็นเห็ดตะปูจ้ะ เห็ดตะปู อาของยายสนกินอยู่อาผู้หญิง มันอยู่หน้าโรงพักยายนี่ค่ะ แตงคุณตาเก็บ ไปกินไม่หมดสักทีพี่น้อง สงสัยเขาจะมากับหินนี่ค่ะ เชื่อของเขา เขาจะมากับกองหิน หินอันนี้ที่ว่า นี่แหละค่ะ คุณตาเอามาโรยไว้ใหม่นี่ เห็ดตะปูจ้ะ หน้าบันไดนี่ก็มีพี่น้องกำลังขึ้นเนี่ย เขามากับหินแหละเชื่อของเขา นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ตากับยายก็มาถึงบ้านกันแล้วค่ะ มาเลือกเบอร์รี่กัน พอดี ข้างบ้านเดี๋ยวเอาไปให้เขา3 ลิตร แล้วเหลือนั่นก็จะไปให้คุณอา แกบอกว่ามันแตกเบอร์รี่มันแตกมันโดนฝนไป3 วันพี่น้องมัน ลูกเสียจะเยอะ เพราะว่ามันปลายฤดูแล้วนะคะเนาะก็ยังดีที่ว่าเขายังมีให้เราพอได้เล็มได้เก็บอยู่นะคะเนาะ น่าจะเก็บออกลูกแบบนี้นะคะ ที่ว่ามันเสีย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก้นมันดาด ต้องบางทีเหมือนกับแทบจะได้นับลูกเลยนะพี่น้อง เราถึงบอกว่าตอนช่วงดกๆเราก็เอามาเยอะไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละลักษณะนี้แหละค่ะ ในช่วงตอนดกๆยายสน เก็บคัดเบอร์รี่ยายสนก็ไม่ค่อยได้ถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ชมเนาะเพราะว่ารีบเกินพี่น้องช่วงนั้นน่ะ ก็เลยถ่ายทำเฉพาะในช่วงที่ว่าเราไปเก็บแล้วอยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนกับคุณตาเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะมิตรปะปะสนอ
สวัสดีครับ Bye bye.
สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> เอากินไปซะแล้ว <laughs> คุณตาก็บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่ๆน้องๆจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ